แอปให้อาหารแมวจร แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แมวจรนะ บางทีก็มีน้องเม่น น้องหมาก็มีนะฮะ เราไปดูกันไอ้เจ้าแอปนี้ชื่อว่าแอปPurrrr นี่เลย เราอ่ะเข้ามาเล่นบ้างนิดหน่อยแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ชำนาญอะไรนะ มันจะหน้าตาหน้าต่างเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับ TikTok แหละ ก็คือมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ตรงที่ให้อาหารเนี่ยอย่างที่เราเห็นตอนนี้น้องแมว2ตัวกำลังกินอาหารอยู่ใช่ปะด้านล่างมันจะมีปุ่มคาเมล่าพอเรากดป้าบเข้าไปนี่เลย เห็นบั้นท้ายของน้องนะเงาวับนะฮะกดอีกทีนึงป้าบกลับมากล้องเดิมปกติมันน่าจะมีด้านในด้วยนะนี่ไงเห็นไหมเราก็จะเห็นหน้าตาน้องๆเนี่ยที่กินอาหาร แล้วถ้าสังเกตดูอ่ะอาหารน่ะมันจะมีอาหารเม็ดใช่ไหมทุกคนแล้วก็สีขาวๆอันนั้นน่ะมันคือ freeze dry ทีเนี้ยพอเราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจโอเคเราอาจจะยังไม่ได้อยากให้เนาะเพราะว่าน้องเนี่ยมีเต็มถ้วยขนาดนี้เลยนะครับเราก็ลองปัดไปดูปัดสไลด์ขึ้นเหมือนเวลาเราดูคลิปปกตินะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่าอ่ะมีอยู่จริงๆน้องก็ผอมๆนะลองดูมุมอื่นดู เนี่ยเห็นไหมมีแผลด้วย นะครับแต่ว่าอันเนี้ยน้องก็มีอยู่นะเราลองไปดูตัวต่อไปโอ้อันนี้มืดเชียวนี่ไงที่ผมบอกเลยคือมันไม่ได้มีแค่แมวทุกคนนี่มีเม่นด้วยนะฮะไหนลองดูน้องเม่นสิ ฮันแน่ ฮัลโหลนะฮะ นี่ลองไปดูมุมอื่น ไม่รู้น้องดูอะไรนะครับน้องไม่กินนะครับแต่ว่าต่อให้น้องอยากกินเนี่ยข้างในยังพอมีบ้างเราไปดูตัวอื่นกัน ฮันแน่ น้องขาวนวล น้องขาวนวลมองไปทางอื่นนะครับในถ้วยก็ยังมีอาหารอยู่ ผมเคยเจอทุกคนคือแบบน้องมานั่งรอแล้วอาหารก็ไม่มี นะครับแล้วแบบน่าสงสารมาก นะอันนี้มีไหม อ่ะอันนี้ยังพอมีอยู่บ้างนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าตรงด้านซ้ายล่างของตัวกล้องเนี่ยตรงวิดีโอเนี่ยจะมีรูปไอคอนคนใช่ไหมตอนนี้คือมีดูน้องอยู่2คนนะครับก็ไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นอาหารก็ยังมีแล้วก็ปัดไป อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮันแน่น้องส้มนะครับอันนี้มีอาหารอู้แต่น่าเศร้ามากเลยทุกคน แต่นะครับผมแอบเห็นมาบ้างเหมือนกันว่า บางคนอ่ะเขา snap ภาพน้องๆคือมัน snap ได้นะเนี่ยมันมี record ได้ด้วยแล้วเขาก็เอาไปลงในโซเชียลกันเนาะว่าแบบน้องบางตัวก็เลือกกินแล้วนะฮะหลังๆเลิกกินแล้วนะเลือกกินแต่ freeze dry นะฮะอาหารเม็ดไม่กินครับซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเราถือว่าน้องยังมีกินเราไปต่อ กี่โมงครับเราจะได้ให้น้องกี่โมงครับตอนนี้ปัดไปปัดมามีกินหมดทุกตัวนะครับ นี่น้องเม่นเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะครับ หูยนี่เยอะมาก1 2 3 4 4ตัว โอ้แต่อาหารเยอะอาหารเยอะ โอเค นี่ อะ ต่อหน้าต่อตานี่นะครับคือมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้อาหารน้อง <laughs> แต่ดูแววตาน้องนะฮะกินครับกินจนได้นะครับ โอเค ไปดูกันตัวต่อไปถ้าสังเกตดูจะเห็นว่า มันคือประเทศจีนนะทุกคนมีพวก ภาษาจีนต่างๆให้เห็นบ่อยๆตามป้ายตามอะไรนะครับ นี่มีคนให้ต่อเรื่อยๆ ไม่น่าได้ให้แล้วฮะวันนี้ ไปไวๆไปไวๆนี่ อยู่กัน2ตัวแต่เหมือนอาหารจะ ร่อยหรอ แต่ก็ยังมีนะ อ่ะไปดูต่อ อุ้ยอันนี้3ตัวพ่อแม่ลูกปะเนี่ย อาหารเยอะมากมีคนดูอยู่ตั้ง6คนเนี่ย นะครับโอ้ยนี่ดูดิ นั่งรอลูกกินเสร็จ อันนี้ก็ยังมีอุ้ยนี่น้องตัวใหญ่มาก อันนี้ไม่มีทั้งอาหารและไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย นะครับ อันนี้กำลังจะหมด กำลังจะหมด ซึ่งผมไม่รู้ว่าน้องอ่ะ กินมาเยอะแค่ไหนแล้วขอดูแป๊บหนึ่งนะ มีคนให้นะครับ <laughs> ยังไม่ทันจะได้ให้นะฮะมีคนให้โอเคงั้นผมไปต่อ ครับใครที่รอว่าผมจะให้เมื่อไหร่นะฮะอาจจะได้ดูพรุ่งนี้นะครับ อุ้ยน้องดูน้องผอมมากทุกคน แต่อาหารมีนะครับ โอ้ซุกกันนะอากาศอาจจะหนาว คือบางตัวเขาก็จะห่วงนะทุกคนสังเกตดูเนี่ยทั้งนั้นจริงๆแล้วก็พอจะแบ่งกันได้นะแต่ก็เนี่ยเห็นไหมแทรกตัวกันเห็นไหมโอ้ยหิวก็หิวขอทางหน่อยเด้นะฮะ <laughs> คือจริงๆมันก็กลายเป็น community หนึ่งได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีตรง chat box ด้วยอุ๊ยผมกดผิดโทษทีครับทุกคน ก็คือทุกคนสามารถเข้ามาพิมพ์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้นะครับ อ่ะผมถือว่าอันนี้หมดแล้วกันเราลองให้อาหารกันดูนะครับ อ้าวมีคนให้ <laughs> มีคนให้ก็ต่อหน้าต่อตาถึง2ครั้งด้วยกันนะครับ <laughs> กี่โมง นะเราไปดูนี่มีฟีดได้ด้วยคนนี้ นะครับคนนี้ล่ะ คนนี้ก็กินอยู่แต่มีคนดู8คนนะครับอ๋อแล้วก็มันมีการแบบกด subscribe ได้ด้วยนะ subscribe นะครับก็คือ ติดตามแหละติดตามกล้องตัวนี้ แล้วก็มีกดแจ้งเตือนได้ด้วยนะเวลาแบบมีแมวมาใกล้กล้องก็จะรู้นะครับใครเป็นแฟนคลับตัวไหนก็สามารถกดติดตามได้ นะครับ โอเคอันนี้ก็ปกติไปไวๆอันนี้หลายตัวมีอาหารไหมมีเยอะเลย นี้2ตัวอาหารก็ยังมีฟีดไดก็ยังมีอุ้ยน้องมีฟีดไดเต็มไปหมดเลย อันนี้เม่นนะครับ อันนี้ก็น้องลายโอ้โหอาหารกองเป็นภูเขา นี่น้องกินอยู่ อย่างนี้แล้วกันทุกคนก่อนที่เราจะได้ให้ จริงๆเนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่แล้วยังไงอ่ะมันต้องเติมเงินเท่านั้นหรอนะครับมันมี2วิธีครับเวลาเรากด feed ใช่ไหม feed อาหารนี่มันจะมีตัวเลือกขึ้นมาข้างล่างนะครับซ้ายสุดนะใช้10 cat kibble ให้ทั้งหมด10กรัมนะครับเป็นอาหารปกติอันกลาง5กรัมแต่ว่าเป็น snack snack ก็คืออย่างที่ผมบอกเป็น freeze dried เนาะจะเป็นตัวแบบเหมือนเนื้อไก่อบอะไรแบบเนี้ยใช้20 cat kibble นะครับแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน perfect อาจจะผสมทั้ง2อย่างนะครับผม ผมลองกดสักอันหนึ่งดูนะเพราะว่าจริงๆตอนนี้มันไม่มี kibble อยู่ถ้ากดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเด้ง ให้ทำอะไรบางอย่างยกตัวอย่างเช่นผมกดปุ๊บ10 kibble นี่จะเด้งขึ้นมาให้เติมเงินนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอข้ามตรงจุดนี้ไปก่อนมันจะเริ่มตั้งแต่เนี่ย 4.99 ดอลนะครับหรือเป็น 9.99 ดอล 19.99 นะครับ 49.99 ดอลซึ่งก็จะได้สัดส่วนตามนี้เลยก็คือ180 kibble 400 900 2,600 นะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรา ไม่ได้มีงบนะเราไม่ได้มีงบแต่เราก็อยากให้น้องเหมือนกันเราลองไปกดที่ตรงกลางด้านล่างนี้ Kibble Boost นะครับกดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนกิจกรรมครับด้านบนสุดคือ login check in นะครับกดปุ๊บ เราก็จะได้มา2 Kibble นะครับหรือกด follow ในนี้ก็จะมีตัวเลือกคือ TikTok หรือ IG อันเนี้ยถ้าเรากดเราก็จะได้อีก10 Kibble นะครับหรือ post นะครับได้30 Kibble หรือดูโฆษณานะครับ น่าจะครั้งละ10 Kibble นะน่าจะนะครับหรือไม่ก็10 อัน 10 Kibble น่าจะเป็น10 อัน 10 Kibble มากกว่าก็คือดู1โฆษณาได้1 Kibble นะครับประมาณนี้อันเนี้ยจะได้ฟรีนะครับทีนี้ผมมีทำไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าอาจจะรีนะเท่าที่ดูมันอาจจะรีใหม่นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเช็คอินแหละที่มาบ่อยๆนะครับทีนี้เราไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเติมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าเราจะได้ให้ไหมวันนี้ เราผู้คนมากมาย ถาโถม สไลด์มาปุ๊บให้ปั๊บสไลด์มาปุ๊บให้ปั๊บนะครับ แต่แบบเราจะได้เห็นน้องที่แบบหลากหลายมากๆเลยทุกคนอย่างอันนี้ฮะน้องแมวนะ <laughs> อันนี้คือน้องแมวนะครับก็คือ หมานั่นแหละฮะนี่คือหมานะครับ เกลี้ยงโอ้โหแล้วก็มีคนให้เนี่ยทัน <laughs> ทุกคนนี่โอ้โห จังหวะตัวเองเนาะ <laughs> น้องกินกับพอหมดใช่ป่ะเหมือนกำลังหันหน้าวิ่งออกไป แล้วคนให้อีกวิ่งกลับมานี่นี่ คือพอกินหมดอะแล้วน้องก็จะไปเลยทันทีอะแล้วคนก็ให้อีกแล้ววิ่งกลับมากินอีกแล้ว ตายตายเจ้า โอ้ โอ้ กินเข้าไปลูกกินเข้าไปนี่ไปแล้วเนี่ยตะกี้เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งกลับมานี่เนี่ย อะไรแบบนี้นะครับมีอะไรแบบนี้ให้ดูอู้น้องผอมมาก หรือเปล่า <laughs> มุมนี้ไม่ค่อยผอม โอ้ให้กันรัวๆนะครับ โอ้ ตัดภาพมา slow life นะครับ อันนี้ก็มีอยู่โอ้อันนี้ก็สุนัข ซึ่ง เฮ้ยทำไมพอเป็นหมา แล้วก็วิ่งไปคือกินเสร็จแล้ววิ่งตลอดเลยอะ อย่างนี้เอาไงดี พอเป็นเนี่ย กลับไป แต่มันไม่มีอะ ถ้างั้นเราเติมไว้ก่อน โอเคผมจะลองเติมดูนะทุกคนนะ ผมได้มาจากไหนอะ อ๋อเขาไปเช็คอินตะกี้ เช็คอินตะกี้ครับก็เลยให้ฟรีไปเลย แต่น้อง ไม่ออกมาแล้ว <laughs> นะครับนึกว่าไม่กินนะครับอ่ะอันนี้คือการให้แบบรีบไปไหนอะลูก ดูรีบๆนะ ดูหวาดระแวงดูเหมือนมีหน้าที่บางอย่าง อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูท่านอื่นต่อ อ๋อมีคนให้ฟีดได้ ลงกลางหัวเลยนะฮะ แต่วันนี้ไม่ค่อยเจอแบบน้องแมวที่แบบอดจริงๆนะอุ๊ยนี่ แน่ๆแล้วแต่มีคนดูอยู่นี่ เครื่องเสียหรือเปล่าเคยมีกรณีแบบนี้เหมือนกันครับคือเครื่องเสียครับทุกคน อุ้ยดูน้อง แล้วอุ๊ย เรียบร้อยครับฝนอาหารมาแล้วฮะ คนดูเยอะมากครับ14คน นะพอให้ปุ๊บคนเริ่มออกพอรู้ว่ามีคนให้แล้ว โอเค เล่นอะไรลูก คือบางทีจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนมีถ้วยแยกอะแล้วก็ มีคนเอามาใส่ไว้อะ อาจจะเป็นในกรณีที่แบบเครื่องเสียก็ได้ครับ ดูท่าแล้ววันนี้น่าจะหาไม่เจอนะฮะ น้องแมวที่อุ๊ย ทันทีที่เราพูดนี่ก็ยังมีอยู่ นะครับน้องแมวที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอาจจะไม่ได้อยู่ในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ เราขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอเมื่อไหร่นะฮะ จะอัดมาให้ทุกคนได้ดูกันแต่อย่างที่เห็นเลยตะกี้ว่า มันสามารถกดแบบนั้นได้เลยนะครับถ้าเรามี kibble พอนะครับเราก็จะให้อาหารน้องแมวได้เลย ก็ถ้าใครว่างๆอย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆกันนะฮะ ยังอัดอยู่ ดูท่าจะได้ให้แล้วทุกคน เราจะให้แล้ว ผมขออนุญาตซื้อ 5 ดอล Apple Pay ไม่ได้เพิ่มบัตรเอาไว้นะครับ วันนี้ไม่ได้ให้ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีจ้า